สวัสดีค่ะ เชฟจาก Cheftember นะคะ ตอนนี้เราก็ warp กันมาอยู่ที่พัทยานะคะ ทริปนี้ก็จะเป็นทริปสั้นๆ 2 วัน 1 คืนนะคะ เริ่มต้นกันด้วยร้านนี้
Surf and Turf ตอนที่เรามาอากาศไม่ร้อนมากเลยไปนั่งโซน outdoor นั่งรับลมริมทะเลนะคะ มีทั้งอาหารไทยและอาหารฝรั่ง โดยรวมแล้วอร่อยถูกปากค่ะ กินข้าวแล้วต่อหวานไปต่อกันที่คาเฟ่ Back to School ค่ะ เขาเพิ่ง renovate ร้านใหม่นะคะ พวกเมนูน้ำเค้ก homemade อร่อย วันนี้เรามาพักกันที่ ANA ANAN Resort & Villas Pattaya นะคะ อยู่แถวนาจอมเทียน ชอบที่นี่มากขนาดมาซ้ำภายใน 2 เดือน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์โรงแรมกันค่ะ
ขอ room tour ไวๆนะคะ เข้ามาก็เป็นห้องน้ำนะคะ ก็มีเป็น shower นะคะ แล้วก็ด้านข้างนี้ก็จะเป็นชักโครกนะคะ ตรงนี้จะเป็นอ่างนะคะ ก็ค่อนข้างกว้างเนาะ แล้วก็มีพวก สบู่โลชั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นแปรงสีฟัน เป็นหมวกคลุมผมต่างๆ นี่ก็เป็นไดร์นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอ่างนะคะ ก็ใหญ่เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะแบบทะลุไปตรงเตียงนอนได้ด้วยนะคะส่วนถ้าออกจากประตูนี้นะคะ ด้านขวาก็จะเป็นพวกราวแขวนเสื้อผ้านะคะ นี่ก็จะเป็นชุดคลุมนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ แบบเราจะใส่ไปทะเลก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรองเท้าแตะ slipper แล้วก็เครื่องชั่งน้ำหนักด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ตู้เซฟนะคะ แล้วก็ตู้เย็นบาร์มีอะไรบ้าง มีน้ำโค้ก2กระป๋องสไปซ์1แล้วก็มารี1นะคะ ด้านบนก็จะเป็น น้ำนะคะ มีให้4ขวด แล้วก็มีทองการ์เด้น มีแบบอันนี้กระจุกกระจิกนะคะ มีกาต้มน้ำ หันมาทางนี้คือห้องกว้างมาก ก็จะมีเตียงเนี่ยนะ ตรงนี้ก็แบบสะท้อนดูทำให้ดูกว้างขึ้น แล้วก็ด้านซ้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะคะ มีทีวี แล้วก็แบบมีที่วางของเนาะ ตรงนี้ก็แบบนั่งโทรศัพท์ได้นะคะ หรือนั่งทำงานแบบเล็กๆน้อยๆได้ sofa bed นะคะ นั่งเล่นเกมทำอะไรได้นะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นระเบียงที่มีเก้าอี้กับโต๊ะวางอยู่นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นที่ตากผ้านะคะ วันนี้แดดร้อนมาก
พักเอาแรงรอแดดร่มแล้วลงไปเล่นน้ำกันค่ะ
เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปโซนที่เป็นทะเลนะคะ วิด้านหน้าสวยมากวันนี้
ฝั่งด้านหลังที่ติดทะเลจะมีโซนที่เป็นร้านอาหาร ชื่อว่า Under the Sun สามารถมาทานอาหารรับลมชิลๆริมทะเลได้ ส่วนตรงนี้เป็นมุมของเด็กค่ะ วันนี้เราตั้งใจมาเล่นน้ำที่ทะเลมากแต่ว่าวันนี้ขยะเยอะมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร น้องพนักงานพยายามมากวาดแล้วมันก็ไม่หมดสักที เราก็ตัดสินใจว่าไม่เล่นดีกว่า ที่นี่มีให้เช่าเรือคายัก surfboard แล้วก็เจ็ตสกีด้วยนะคะ อันนี้เป็นรูปจากครั้งที่แล้วเราลองเอามาให้ดูเปรียบเทียบกันคือใสมาก
วันนี้ทะเลฝั่งนาจอมเทียนสกปรกมากนะคะ คือมีแต่ขยะนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นฝั่งที่เป็น สระว่ายน้ำกันนะคะ
สระว่ายน้ำที่นี่จะเป็นแนวยาวนะคะ มี splash bar ข้างล่าง ที่เด็ดก็คือมีสไลเดอร์ด้วยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่บาร์ไม่ลับแต่ไม่ค่อยมีใครรู้ Over the Moon Sky Lounge แนะนำว่าต้องจองล่วงหน้าหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ดีๆจะถูกจองเร็วมาก ไม่พักที่นี่ก็สามารถมาทานอาหารชมพระอาทิตย์ตกดินได้ค่ะ ขอบอกเลยว่าลมเย็นบรรยากาศโรแมนติกสุดๆ ยิ่งตอนกลางคืนฟ้าเปิดเนี่ยมานอนดูดาวได้เลย พอมืดเขาจะเอาโคมไฟพระจันทร์มาแจกทุกโต๊ะเลยนะคะ อันนี้เราโซนไปเปลี่ยนไฟเล่นค่ะ ยังค่ะกิจกรรมยังไม่หมดนะคะ ร้านอาหาร Under the Sun มีดนตรีสดด้วย ส่วนตอน 2 ทุ่มครึ่งจะเป็นโชว์กระบองไฟค่ะ
ว้าว Morning ค่ะ เรากำลังไปกินข้าวเช้ากันนะคะ
อาหารเช้าที่นี่เริ่ม 6 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะ คนพักที่นี่เยอะแต่ก็รู้สึกว่าที่นั่งเพียงพอรองรับคนได้อยู่ค่ะ ส่วนรายอาหารนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ คือเยอะมากทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยนะคะ มีอาหารเด็กด้วย อย่างอันนี้จะเป็นซูชินะคะ ด้านนอกจะมีข้าวต้มแห้งเย็นตาโฟ ข้าวต้มเครื่อง ข้าวต้มกุ้ยนะคะ ยังมีอาหารอื่นๆอีกนะคะ ผัดไก่พริกไทยดำ ยากิโซบะ ข้าวผัดหมูปิ้ง ที่เด็ดของเรานะคะ ก็คือปาท่องโก๋ทอดค่ะ กินไปหลายชิ้นเลย
เราก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย